ทางด้านของผู้บัญชาการทหารอากาศนะครับก็นำข้าราชการปั่นจักรยาน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า คันเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ ที่โรงเรียนนายเรืออากาศเวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีพลอากาศเอกตรีทศสนแจ้งผู้บัญชาการทหารอากาศกล่าวระหว่างเป็นประธานนำกลุ่มข้าราชการปั่นจักรยานเฉลิมพระเกียรติในกิจกรรมกองทัพอากาศนำใจพักรักในหลวงจำนวน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า คันนะครับว่ากิจกรรมดังกล่าวเพื่อถวายพระพรชัยมงคลและทำความดีแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบเจ็ด พรรษา รวมทั้งเป็นการส่งเสริมให้ข้าราชการประชาชนได้ร่วมออกกำลังกายโดยการหันมาใช้จักรยานแทนการใช้รถยนต์เพื่อลดปัญหาการจราจรลดปัญหาทางด้านมลพิษและยังถือเป็นการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพอีกด้วย สำหรับการปั่นจักรยานเฉลิมพระเกียรตินะครับจะเริ่มตั้งแต่โรงเรียนนายเรืออากาศขึ้นทางยกระดับอุตราภิมุขหรือว่าดอนเมืองโทเวลงทางด่วนอุตราภิมุขช่วงดินแดงเข้าอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิถนนพญาไทถนนศรีอยุธยาลานพระบรมรูปทรงม้าถนนราชดำเนินมุ่งหน้าสะพานพระรามแปดสะพานอรุณอมรินทร์ข้ามคลองบางกอกน้อยปลายทางที่โรงพยาบาลศิริราชรวมระยะทางทั้งสิ้น สี่สิบห้า กิโลเมตรครับ